สบายดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนที่เคารพฮักเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับบ่าวแกพาแซบเช่นเก่าเช่นเคยบ่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube ก็แม่นชื่อเดียวกันเลยพี่น้องเด้อ ชื่อบ่าวแกพาแซบ แนวไหนก็ฝากติดตามผลงาน ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแกพาแซบเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้ คักอีกแล้วมื้อนี้ คักๆอีกแล้ว แนวเด็ดๆอีกแล้วนี่ ต้มหอยปัง นี่หัวทองงามๆนี่ ลวกหอยปัง ต้มลวกหอยปัง ใส่กับแจ่วซีฟู้ดสูตรเด็ด แจ่วซีฟู้ดสูตรเด็ด ตำเองกับมือโลดนี่ มีผักกับผักแกะ มีผักสลัด แล้วก็มีผักบัวละพาที่บ่าวแกลวกใส่ต้มใส่ พาให้มันหอม แล้วบักแตงกรอบ ผักหอมป่นอยู่ลุ่มบ่เบิด มื้อนี้ได้หอยปังมาประมาณอยู่ ประมาณอยู่สามสิบห้าหมากเอาเว้ยหอยปังบ่ใหญ่มื้อนี้หอยปังน้อย เพราะว่ามันช่วงมันช่วงกำลังหัวปีมันบ่ทันใหญ่ ฮะนั่นได้กะแซ่บๆแล้วบ่าวแกเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่า เมนูนี้รอคอยมาล้นแหละอยากมาล้นแหละหายากที่สุด เพื่อจะได้โอ้มันยังไง ไปสั่งแม่ค้าจักสิว่าเท่าใดแม่ค้า เขากำลังหามาให้ได้นี่ มาเอามา โบราใหญ่ห่างมาสิเย็นก่อน นี่ เริ่มเลยนี่ หน่วยแดกแหงมันนี่หัวสีทองงามๆนี่ โอ้ เอามาสิขาดเด้ งามนี่ อืม หัวมัน หอยปัง หอยปังจากบึง หอยปังจากบึงธรรมศาสตร์ ไหนพี่น้องบ่แม่นว่าบ่แม่นมาหอยเลี้ยงไหนหอยปังสดๆนี่นี่ โอ้ เสียดายเนี่ย อืม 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 มันขาดนะพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เบิด มันขาด มันบ่ได้เบิดกี่มัน อืมมันขาดเนี่ย มันก้นมา หอยแดงๆมนๆที่ท้อง อืม อู้นี่ พี่น้อง นี่แหละที่เขาต้องการ มันต้องแบบนี้มันสมบูรณ์นี่ว่าขี่มันโอ้สุดยอดเลยเนี่ย อักขนาดนี้ อ่าโธ่ อืม อืม การชมเชยไม่บรพา ของแสบบ่ให้ชิมกีก็บ่ให้ชิม ชิมแต่เปลือก มันปุ๊บโอ้ย มันไผมีวิธีแกะหอยปังบ่ให้มันขาดบอกได้เด้อ เอฟ ซี เอ้ยบอกแกได้แกะมันจะขาดนี่นะ โอ้เสียดายเนี่ย อืม โอ้มันขาดนี่นะเอ้าฉีซะ สดได้เจียวเนี่ย อืม อืมขาดอยู่นะ กินหอยเดี๋ยวโอ้ยนี่พี่น้อง นี่จะเบิ่งนี่เหลืองงามท้องขาวเลย สินมันนี่บ่ว่ามันลำมันแหลกเลยสินเหลืองท้อง เป็นหอยที่ว่า มหัศจรรย์เลย ทั้งที่ว่าอยู่ในดินขี้ตมอยู่ในโคลนอยู่ในบึงพู้น แต่บ่สินนี่ขาวเหลืองทองสินบ่มีแหน่สุดยอดบ้านจ้วยๆนี่แหละของแซ่บเป็นกับผู้มัก อืม อืม ต้มใส่บัวระพา สูตรที่เด็ด หอมบ่มีข้าวแซ่บ อืม มันขาดนะพี่น้องเอ้ยนี่มันบ่ได้เบิดนี่นะ อืม อู้อู้นี่สุดยอดตัวนี้ เอา <coughs> นี่สุดยอดคักขนาดนี่โอ้นี่พี่น้องเบิ่งดูเบิ่งหัวมันนี่ขาวนี่ มาเด้อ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  แซ่บๆนะเราแกได้พี่น้องเด้อ ได้มองได้ที่สุหมองสุวรรณ ต้มลวก หอยปังสมุนไพร อืม อืมขาดเด้อ โอ้ยขาดอีกนะ ทำไมไกลบัดนี้ อืม โอ้ เอาสิซะ สดเอาด้วย อืม อืม เรื่องท้องน้ำหัวไป โอ้ น้ำสมันวดเลย โอ้ยนี่ งาม โอ้พี่น้องสุดยอดเด้อ อืม โอ้ขา โอ้ขาอีกแล้วเนี่ย แต่มึงดิ้นนี่สีเหลืองแต่มันอยู่ อืม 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 สุดเลยสุดยอดอืม อืมจะมึงฮะ เหลืองทองขาวอุ้ย อ่าคักเลย ว่าไงแล้วจะได้เบิดเปลือกเบิดกี่มันเนี่ย อืม นี่โอ้ยดู เบิดบ่วงตัวเนี่ยนี่อ้าวตัว ขักชุดขักชุด เอาสุดยอดเลยวันนี้ อืม นี่โอ้ย อืม เบิดเลยเนี่ย อืม นะ สุดท้ายวันนี้ อืม อ่ะมันขาดนี่ โอ้เสียดายเดียว อืม ที่ท้อง หัวกระท้องเดืองท้อง โอ้ อืมมันขาดได้นะ มันจะขาด นี่สุดยอดนะ อืม บางไงเนี่ย บางไงเนี่ย อืม โอ้โห นี่ พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งคักๆผมโอ้ ขาวงามผมเบิ่งผมจีนมาแซ่บเลยพี่น้อง นี่แหละสุดยอดได้มาเนี่ย นี่ตัวมันคัก อืม โอ้ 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 ฮะมันขาดเนี่ยนะมันบ่ได้เบิดเนี่ย เอามาเบิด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 โอ้ยไข่เลยนี่แต่หัวมันนี่มันบ่ได้เบิด ของแซ่บ ขี้ก็บ่ให้เดือขี้ก็ขี้ก็บ่ให้ถิ่มให้กินจนหมด อืม